วิชาปีศาจที่ทำให้เขากลัวเสียคุณไป ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของอเมริกาครับ ข้อแรกครับคือ practice appreciation หมายถึงให้เราอะฝึกในการที่จะชื่นชมเขา เขาทำดีอะไรให้เล็กน้อย เขาทำดีแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เราชื่นชมเขาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านครับ เพราะในปัจจุบันคนเราเป็นโลกที่เรียกว่าต้องการ social acceptance หมายถึง ต้องการการยอมรับทางในด้านของสังคมหรือ social เหมือนเวลาคุณโพสต์อะไรไปแล้วแต่เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดโพสต์ไหนมีคนมาคอมเมนต์เยอะมีคนมากดไลค์เยอะคุณจะรู้สึกตัวพองคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกภูมิใจแต่โพสต์ไหนโพสต์ไปเงียบๆคุณจะรู้สึก fail นิดหน่อยดังนั้น เทคนิคนี้จะทำให้เขาอะรู้สึกว่าเวลาเขาอยู่คุณอะเขาตัวพองเขาใหญ่โตเขามีความสุขและเขาไม่สามารถที่ได้ความสุขแบบเนี้ย จากคนอื่นได้เทคนิคแรกคือให้คุณอะเขียนโน้ตขอบคุณใส่กระเป๋าเขาแม้ว่าเขาจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆแค่แค่เขาลินน้ำให้คุณเขียนไปเลยว่าขอบคุณนะพี่ที่พี่ลินน้ำให้หนูเช้าเนี่ยพี่รู้ไหมว่าตั้งแต่พ่อแม่หนูเนี่ยก็ไม่เคยมีใครอ่ะที่มาลินน้ำมาดีกับหนูได้เท่าพี่เลยทำไมพี่เป็นคนที่มีน้ำใจขนาดนี้ทำไมพี่เป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีขนาดนี้ทำไมพี่เป็นคนที่รักคนรอบข้างได้มากขนาดนี้สุดยอดมากเลยขอบคุณนะที่มีพี่เข้ามาในชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเขาทำแค่ลินน้ำนิดเดียวอะแต่คุณอะเวอร์วังเลยนะครับแบบว่าชมแบบเวอร์วังแบบเวอร์เวอร์เวอร์ไปเลยนะนะครับให้เขาแบบว่าโอ้โหเขาจะไม่มีทางมีความรู้สึกนี้ถ้าเกิดเขาไปอยู่คนอื่นเทคนิคที่สองให้คุณชื่นชมเขาด้วยเสียงนะนะครับ โดยการชื่นชมเขาต่อหน้าสาธารณะโดยเฉพาะถ้าเกิดต่อหน้าคนที่เขาเคารพคนที่เขาอะรักเช่นต่อหน้าพ่อแม่เขาครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขาเพื่อนเขาเจ้านายเขาหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาเคารพนะครับแล้วคุณอ่ะชมต่อหน้าไปเลยแบบนี้มันจะทำให้เขาอ่ะโอ้โหรู้สึกดีกับคุณแบบสุดๆครับเช่นสมมุติว่าไปบ้านพ่อแม่เขาคุณก็ชมเขาเลยว่าคุณพ่อแม่คะเนี่ยหนูอ่ะอยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยที่เนี่ยหนูอ่ะรู้สึกหนูจะโชคดีมากๆเลยที่ได้มา ได้พี่เขามาเป็นแฟนอ่ะคุณพ่อคุณแม่มีเทคนิคอะไรเออพี่เขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่ามีน้ำใจเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีอย่างดีมากแล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำหน้าที่การงานอย่างมากๆเลยมีสมาธิในการทำงานมากๆเลยพี่เขาสุดยอดมากเลยหนูเอ่อคุณพ่อคุณแม่รบ รบกวนแชร์เทคนิคให้หนูหน่อยได้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่มีเทคนิคอะไรในการเลี้ยงลูกให้ได้ออกมาดีขนาดนี้เผื่อเดี๋ยวเวลามีหลานน่ะหนูจะได้นำขอนำเทคนิคของคุณพ่อคุณแม่ไปใช้บ้างหลานคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เก่งเหมือนกับลูกคุณพ่อคุณแม่แบบนี้หนูก็รู้สึกโชคดีมากๆเลย ที่ได้พี่เขามาเป็นแฟนแบบนี้นะครับให้คุณชมลักษณะแบบนี้แล้วคุณคิดดูว่าแฟนคุณจะรู้สึกไงเขาจะรู้สึกตัวลอยติดเพดานเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะรู้สึกตัวลอยติดเพดานเช่นกันนะครับการชมแบบนี้มันชมแบบว่าชมครั้งเดียวแต่ว่าโอ้โหมันกระทบชิ่งเยอะแยะเต็มที่มากมายนะนะครับแล้วสังเกตดูครูได้ใช้คำพูดสะกดจิตที่ผูกคอแฟนคุณนะไม่ให้นอกใจด้วยโดยการที่บอกเขาว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเห็นป่ะนะครับคือคำพูดนะครับมันอยู่ที่เรา คำพูดมันอยู่ที่เราปากมันอยู่ที่เราครับ คุณอยากให้ใครเป็นแบบไหน คุณมีมีสิทธิ์ คุณอ่ะสามมีคุณอ่ะมีพลัง คุณสามารถนะครับมี power ที่จะสะกดจิตให้ใครอ่ะทำหรือไม่ทำอะไรตามที่คุณต้องการได้ เพียงแค่รู้ว่าคุณเพียงแค่คุณต้องรู้หลักจิตวิทยาในการทำครับ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าทำดังนั้นใครอยากเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดและทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับ คุณแนะนำทบทวนได้ในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก คลาสนี้จะเป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตเป็นชุดคำพูดและชุดการกระทำที่คุณไม่ต้องไปคิดเอง ครูจะมีชุดคำพูดแบบนี้ให้คุณอะไปคิดได้เลย ไปใช้ได้เลย กับแฟนคุณแล้วทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณคนเดียวครับ ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ ตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับ คือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรี วิชามารให้คนคลั่งรักเรา ใครสนใจอยากได้อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครู แตะลิงก์และพิมพ์เลข สาม ตัวเดียวครับ และใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ